เรื่องคุณกันพูดไปแล้วครับมันก็ไม่มีอะไรคุณกันก็แค่ชี้แจงเท่านั้นเอง ออกมาชี้แจงนะออกมาชี้แจงนะครับว่าเงินบริจาคเข้ามาเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่นะครับใช้ไปทำอะไรบ้างก็จบแล้ว มันก็จบแล้วคุณกันก็ทำหน้าที่ต่อไป นะครับช่วย ชาวบ้านช่วยทหารต่อไปนะฮะ ก็แค่นั้นเองนะครับ ผมว่าคุยกับกัมพูชายังไม่รู้เรื่องหรอกครับไปเจรจากันอะไรกันเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องนะครับ ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยครับ คดีสยามนนี่จำแม่นเลยครับ เพราะเป็นคดีที่ผมเครียดมากนะครับ49วันนะครับ ไม่เป็นอันกินไม่ได้เป็นอันนอนเลยนะครับ แบกรับภาระหนักเกินนะครับคดีสยามนนะครับ จำแม่นครับ ทหารรื้อบ้านกำนันลีแล้วก็สมควรแล้วครับ ผมบอกว่า อย่างที่ผมเรียนกับท่านว่าหลังแรกที่ผมจะรื้อเลยนะถ้าเอารถแทรกเตอร์ไปไถให้พังเลยผมไถบ้านกำนันลีครับ ไอ้บ้านเล็กบ้านน้อยปล่อยมันก่อน หลังแรกที่จะพังคือบ้านกำนันลีครับ ครับบ้านกำนันลีครับ มันจะเล่นงานต้องเล่นหัวหน้าฝูงลิงก่อนนะครับ หัวหน้าฝูงลิงก่อน นะครับ ผมพูดมานานแล้วครับว่าให้รื้อบ้านกำนันลีนะครับบ้านชาวบ้านอื่นเนี่ย ปล่อยไว้ก่อนนะครับเอาหลังเดียวนะครับ แล้ว ผมวิเคราะห์เอาครับ ว่าเขมรไม่กล้ายิงเราครับ ถ้าเขมรยิง เที่ยวนี้ถือว่าเป็น โอกาสของเราที่จะตอบโต้เลยนะครับ ตอบโต้เนี่ยเอาให้ถึงโน่นเลย เมืองหลวงของเขมรไปเลยนะครับเพื่อจะบุกไปจัดการแม่ทัพเขาคือฮุนเซนฮุนมาเน็ต นะครับ ผมคิดว่าเขาคิดหนักครับ เขาคิดหนัก แล้วท่านอย่าไปคิดว่า กองทัพโดรนของเขมรเนี่ยมันเป็นแค่โดรนตรวจการเขาสามารถดัดแปลงได้ เอาลูกปืนคอมัดเข้าไปเนี่ยเขาก็สามารถมาทิ้งได้เป็นโดรนพลีชีพได้เป็นโดรนทิ้งระเบิดได้กะเหลี่ยงยังเอาโดรนธรรมดาไปทิ้งทหารพม่า ฐานแตกมาไม่รู้กี่ฐานแล้วนะครับ แต่เราก็ยื่นคำขาดและคำขู่ไปแล้วว่าถ้าคุณใช้กองทัพโดรนหรือคุณลุกลานหรือคุณยิงเราอีกเที่ยวนี้จะเอาให้ถึงพนมเปญเลยนะครับ เที่ยวนี้จะเอาให้ถึงพนมเปญเลยนะครับแล้วก็ทหารเขาเอาจริงนะ ทั้งกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2ทหารเรือยิ่งผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่นี่นะเฟี้ยวกว่าอีกเฟี้ยวกว่านะครับผมว่า ดุดันมากกว่าท่านแม่ทัพอากาศคนที่เพิ่งเกษียณไปอีกคนเก่านี่ว่าโคตรแจ๋วแล้วนะครับ คนเก่าว่าแจ๋วแล้วนะครับคนใหม่นี่ คึกยิ่งกว่านั้นอีกนะครับแม่ทัพอากาศคนใหม่นี่นะครับ ผมว่าเขมรเอาส้นตีนคิดก็ ไม่อยากจะปะทะกับเรานะครับ แต่ว่าตรงจุดบริเวณชายแดนบ้านหนองจานหนองยาแก้วมันก็ต้องชี้ให้ชัดว่าตรงไหนมันเป็นผืนแผ่นดินไทย ตรงไหนที่เขมรรุกมาและมาครอบครองในผืนแผ่นดินเรา ตรงไหนที่เราลุกเข้าไปมันแดนติดต่อกัน ก็ชี้ไปให้ชัดครับ ไอ้คณะพูดคุยก็ต้องพูดคุยกันนะครับถ้าตรงไหนเป็นเขตประเทศไทย นะครับมันก็ต้องรื้อถอนออกไปไม่รื้อถอนก็ต้องไถอย่างนั้นถูกแล้วครับทหารทำถูกแล้วครับที่ไปไถบ้านกำนันลีนะครับขอบคุณท่านแม่ทัพภาคที่1ขอบคุณพลตรีเบญจพลผู้บัญชาการ กองกำลัง บูรพานะครับ ไอ้ผู้บัญชาการทหารบกเราแม่นแจ๋วอยู่แล้วครับ ท่านแจ๋วอยู่แล้วครับ ไม่พูดมากไม่ให้สัมภาษณ์ <laughs> ลุยอย่างเดียวนะครับผบ.ทบ.เราเนี่ยนะครับ คนนี้นะครับ ไม่พูดมากไม่ให้สัมภาษณ์ลุยอย่างเดียวนะครับ เที่ยวก่อนที่ปะทะ สงคราม5 วันเนี่ยผู้บัญชาการทหารบกลงไปบัญชาการสั่งการเลยนะครับ ลงไปบัญชาการสั่งการเลยนะครับ นั่นแหละแม่ทัพตัวจริงเลยนะครับ แต่ไม่ออกสื่อไม่อะไรนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้คนที่ทำงานช่วยเหลือประเทศชาตินะ ทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ทหารตำรวจตระเวนชายแดน แล้วก็อสทสปชอพปร นะฮะ ดีทั้งนั้นช่วยกันคนละไม้ละมือภาคเอกชนก็ช่วยกันนะครับ มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินนะครับ คุณกันจอมพลังคุณบุ๋มปนัดดานะครับช่วยกันนะครับช่วยกันหลายๆคนนะครับ ชาวบ้านเราก็อดทนนะครับอดทน เสียชีวิตกันไปได้รับบาดเจ็บไปต้องไปอยู่ศูนย์อพยพ รัฐบาลก็ดีครับรัฐบาลก็ให้เงินนะครับ ให้เงินใครเสียชีวิตใครได้รับบาดเจ็บนะครับ ให้เงินทดแทนช่วยเหลือกัน นี่ประเทศไทยเรารักกันผมถึงไม่อยากให้มาแตกกันนะครับในขณะที่สงครามมันยังไม่จบนะครับ ไม่อยากให้มาทะเลาะกัน ตอนนี้มันไม่รู้จะทะเลาะกับเขมรมันมาทะเลาะกับคนไทยแล้วนะครับ เริ่มไปลุมไอ้กันจอมพลังแล้วนะฮะ อาทิตย์นี้ไม่ได้ไปไล่องุ่นนการดานะครับอาทิตย์นี้ต้อง มีงานมีแต่งานสีดำครับวันเสาร์ก็ต้องไปพระราชทานเพลิงศพ วันจันทร์ก็ต้องพระราชทานเพลิงศพแล้วก็ประชุมต่อ ยังไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะไปถือศีลหรือจะไปที่ไร่องุ่นเลยครับถ้าจะไปที่ไร่องุ่นก็จะ บอกนะครับทางเพจไร่องุ่นเขาจะแจ้งเองนะครับมา ผู้บัญชาการ แม่ทัพภาคที่1คนนี้ใช่ไหมครับ โอ้โหเอาเรื่องนะ คนใหม่นี่เอาเรื่องนะครับ ใช้คำว่าเอาเรื่องนะครับ แต่ว่าบุคลิกของนายทหารชั้นผู้ใหญ่เนี่ยแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับมาเหมือนแม่ทัพภาคที่2คนใหม่เนี่ย <laughs> พูดกับเขาก็ไม่ค่อยเป็นนะครับทำงาน อย่างเดียวนะครับพูดก็ไม่เก่งนะครับ แต่ว่าติดดินนะครับทีมกองทัพภาคที่2เขาดีครับ <laughs> ติดดินครับติดดินนะฮะ ติดดินแต่ว่าคนพูดไม่เก่งนะฮะ หน้าตาท่านก็ไม่ค่อยยิ้มแย้ม ไม่เหมือน แม่ทัพกุ้งแม่ทัพกุ้งนี่เขายิ้มเป็นขวัญใจ <laughs> เป็นขวัญใจชาวบ้านเป็นขวัญใจเด็กนักเรียนสาวแก่แม่ไม้นะครับ ท่านยิ้ม แล้วดันไปเหมือนนักร้องไอ้นั่นด้วย มนแคนแก่นคูนด้วยไอ้มนแคนมันก็ FC เยอะนะครับ ก็ดีครับให้ท่าน แม่ทัพภาคที่2คนเก่าเนี่ยแม่ทัพกุ้งเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของความรักชาติ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความรักชาตินะครับ ผมเองนี่ไม่เล่นการเมืองครับไม่เล่นการเมืองนะครับเดี๋ยวท่านจะบอกว่าเอ๊ะ ผมออกมาไลฟ์ สด นะครับมาออกสื่อเพื่อหวังจะ ปูฐานหาเสียง คำไหนคำนั้นครับไม่เล่นนะครับเหมือนกับแม่ทัพกุ้งพูดแหละครับ ไม่เล่นก็ไม่เล่นนะครับ ถามว่ามีคนมาชวนไหมมีชวนเยอะครับ มีคนจะให้ตำแหน่ง ฟรีๆด้วยนะครับไม่เอาครับ ขอเป็นชาวบ้านอย่างนี้นะครับ เจียมมีเจียมอยู่เจียมเนื้อเจียมตัว เราดีกว่าครับ ผมใช้คำว่าเจียมตัวครับเจียมมีเจียมอยู่เจียมตัวนะครับ ก็แม่ทัพกุ้งเนี่ยพาผมเดือดร้อนครับ ผมไป งานบุญทางกฐินเนี่ยครับ ปกติผมก็มี คือผมกลัวมีปัญหามันจะติดตามมาผมจะบอก FC สาวๆเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยห้ามกอด ห้ามเกาะแขนห้ามกอดนะครับ ไปปุ๊บเนี่ยไปภาคอีสานเนี่ยโอ้โห ป้าป้ากอดผมเลยครับ ผมก็บอกผู้หญิงกอดไม่ได้ครับจับแขนไม่ได้ เขาต่อว่าผมเลยครับ ทีแม่ทัพกุ้งยังกอดได้หอมได้เลย <laughs> แม่ทัพกุ้งพาผมเดือดร้อนนะครับ <laughs> พาผมเดือดร้อนแล้วแม่ทัพกุ้งนะครับผมก็บอกว่า บางคนมา FC มาจากแม่ฮ่องสอนนะครับเหมารถตู้ไป ที่วัด ดอนเกลือเพื่อจะเจอผมอีกคนมาจากหาดใหญ่นะเป็นทีมมาเลยครับเหมารถตู้เดินทางไปทั้งที่เขาไม่รู้จักวัดนะครับ หวังจะไปร่วมทำบุญด้วยนะครับ มาเนี่ย พอมาถึงเขาไม่ได้กอดแบบพิศวาสเรานะกอดแบบดีใจอย่างเงี้ยครับกอดแบบดีใจอย่างเงี้ยนะครับ เราก็บอกโอ้ผู้หญิงห้ามกอดครับนะครับ ต่อว่าผมเลยครับที่แม่ทัพกุ้งยังกอดได้เลยหอมได้ด้วยนะครับแต่ของผมนี่ไม่มีใครขึ้นมาหอมผมแล้วครับเพราะผมตัวสูงเขาตัวเตี้ยๆกันทั้งนั้นนะฮะ แม่ทัพกุ้งกุ้มกลิ่มครับมาเนี่ยยิ้มกุ้มกิ่มนะครับมา น่ารักฮะน่ารัก ถ้าเป็นเด็กก็น่ารักแม่ทัพกุ้งนะครับ สาวๆหอมกันฟอดฟอดฟอดนะครับ ก็กินอาหารอีสานครับไปก็กินข้าวเหนียวครับ โอ้ยอย่างแม่ทัพกุ้งถ้า ไม่ต้องลงสมัครเล่นการเมืองแล้วครับแค่ไปเป็น เข้าพรรคไหนพรรคนั้นก็จะมีอะไรนะมีคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นตัวท่านก็จะมีตำแหน่ง นะครับเป็นรัฐมนตรีได้นี่สบายสบายเลยนะครับ แต่ว่า ท่านแม่ทัพกุ้งก็ท่านก็ไม่เล่นการเมืองแล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยมันมีกติกานะครับ ตำรวจทหารรายใดที่พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่10พระองค์ท่านเมตตาโปรดเกล้าให้เป็นราชองครักษ์พิเศษเนี่ย ต้องวางตัวเป็นกลาง ไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง ไม่รับตำแหน่งในกรรมการไม่รับตำแหน่ง ที่มี อำนาจเป็นผู้จัดการหรือประธานกรรมการบริษัทห้างร้านใดนะครับต้องวางตัวต้องวางตัวครับต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมืองนะครับเป็นระเบียบปฏิบัติที่พวกเราปฏิบัติกันมานมนานแล้วนะครับ <coughs> ผมเองก็4 4 4 4 5 4 6 17 18 19 50 51 52 53 16 ปีครับผมเป็นราชองครักษ์16 ปีครับ16 ปีนะครับ รับใช้ใต้เบื้องยุคลบาทมา16 ปีเต็มครับ คุณไม่ต้องไป กลัวว่าการเจรจาไทยจะเสียดินแดน ไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับดินแดนที่เรายึดมาแล้วเนี่ยนะครับยึดคืนมาได้แล้วเนี่ย เราไม่เสียแน่ครับไม่มีเสียแน่ครับไม่ต้องกลัวครับ